มีแฟนคลับคนหนึ่ง มันถึงลอตเตอรี่ห้าเจ็ดห้าใบ แฟนคลับถึงไรเลยดิ โดนหัก โดนหักใบละสามสิบบาท จมมาสั่น จมมาแล้วบ่หาย โอ้ยไปจมที่ธนาคารเด้อนี่มาจมแยกชมพู่เด้อ หักสามสิบบาท เมื่อก่อนน่ะเดี๋ยวกัน อืม แซ่บปะ อืม แซ่บ ว่าง ทำไมหักสามสิบบาท ที่อื่นเขาหักยี่สิบบาทที่ไหนที่ไหนที่ไหนเขาหักยี่สิบบาท ขอถามนะสมัยก่อน หาหกปีที่แล้วยังพูดไปเที่ยวเมืองไทย ยังพูดก็ถือเลย ไปขืนเงินอยู่ร้านทองเพิ่นหักยี่สิบห้าบาท อืม บ่เคยเห็นยี่สิบสักเที่ย มาสมัยนี้ขายลอตเตอรี่ เวลาไปขึ้นเงินไปขึ้นอยู่อยู่ธนาคารไม่ได้ไปขึ้นอยู่ร้านทองเด้ ธนาคารมันหักเปอร์เซ็นต์สามสิบบาท อืม เขาก็ไปโต้แย้งธนาคารเพิ่นบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นอัน เขากำหนดมาเท่านั้นทั้งธนาคารเขากำหนดมาเขาสิไปโต้แย้งเขาบ่ได้ไปเถียงเขาบ่ได้เนาะ เขาหักให้เขาแต่เขาเอาเท่านั้นล่ะมันถือกันดีเราได้เนาะเห็นบ่ เขาหักสามสิบบาทห้าใบกับเท่าไหร่ ร้อยกว่าบาทก็จะแต่ไปจมต่อมันได้หลายกว่าร้อยกว่าบาทเนี่ยเขาถือเลข อืมเขาถือเลขมันเป็นบุญ มันเป็นบุญเป็นโชควาสนาเขาแล้ว อืม อีหลี จมมาสั่น อืม ย่านแต่เขาโกงโอ้ยายส้มโกงนะจ๊ะ ไปคืนลอตเตอรี่ให้ลูกค้าเนาะ ตรวจให้ฟรี ตรวจให้ฟรีไปคืนลอตเตอรี่ให้ฟรี ต้องขี่มอไซค์เสียค่าน้ำมันไปคืนลอตเตอรี่ให้แฟนคลับเด้ เออแล้วก็โอนให้แฟนคลับบ่เอาน้ำจากบาทพี่น้องเอ้ยเอาแต่ค่าขายเลขอืมเอาแต่ค่าขายลอตเตอรี่ได้กำไรนิดน้อยค่าลอตเตอรี่อ่ะอืมก็เห็นใจคนขายนี่เนาะก็จะแบบโอ้ยโดนธนาคารหักเปอร์เซ็นต์ใบละสามสิบบาทจมหมดขึ้นเนี่ย จมให้เฮาไง อธิบายกันได้ว่าอธิบายนี่ก็บ่เข้าใจโอ้เขาขายแค่ เขาหักแค่ยี่สิบบาทเนี่ยไป ไปครึ่งตามที่เขาขายลอตเตอรี่ตามแผงเขาหักยี่สิบบาทเอง โอ้ย โดนธนาคารหักอันห้าใบห้าใบใบละสามสิบจมว่าสั่นมันก็บ่หลายดอก มาเขาเป็นเขาได้โชคเขามีโชคมีลาภเขาถือเลขถูกหวยหรอกก็โอเคแล้วเนาะเขาหักนิดๆน้อยๆก็ให้ธนาคารเขาได้ได้เนี่ยเนาะ มา นี่เนี่ย เขาก็บอกว่าธนาคารสาขาอื่นเขาหักเท่าไหร่แต่ว่าสาขาภูเก็ต เขาหัก สามสิบบาท อืม ถูกสองตัวลังอ่ะเขาหักสามสิบบาทเขาก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆล่ะเขาก็บ่ฮู้ของเขาเนาะแล้วแต่เขาสิเฮ็ด เขาก็ได้เป็นผู้ตัวกำหนดเขาเป็นแค่ผู้ถือเลขไปหักไปขึ้นเงินให้ ลูกค้าไงมาเขาไปขึ้นเงินเขาก็ไม่ได้จักบาทเด้แต่ยังบ่จมเลยพี่น้องเอ้ยอืมบ่อันนี้เราหนักจมว่าเขาสัญญาณแต่เขาโกงอืมโอ้ยบ่โกงดอกจ้าบ่พอรวยดอก อีหลีจ้ะ บ่พอรวยดอกหักค่าลอตเตอรี่สามสิบสี่สิบบาท อืม เขาบ่โกงดอก หักมันก็หักอัน ทั้งธนาคารเป็นหักยังผู้บ่ได้กำหนดหักเองเลย พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้ อืม อืม อร่อย ทั้งที่ดี ทุกเรื่องเขาจะดีใจ ดีใจเป็นโอนเงินให้ โดนหักหาใบโดนหักร้อยกว่าบาทกับไม่เป็นอย่างเนาะร้อยกว่าบาทเนาะเขาได้หลายกว่านั้นอืม บ่ เขาบอกถูกบ่ ต้านเขาเป็นคนขายเนาะ ไปคืนเงินให้เสียค่าน้ำหมกน้ำมัน ไปอันคืนเงินให้ ก็ยังบ่จมอืมบ่คืนเงินให้บ่ได้ยังบาทได้นั่นเขาเฮ็ดด้วยใจอ่ะเขาหักแฟนคลับเขาก็เฮ็ดให้แฟนคลับเนาะคันคันบ่อยากให้ยายชมคืนเงินให้ก็ ซื้อมาแล้วก็ให้ยายชมส่งไปหอยหอดบ้านโลดคันถึกได้ไปคืนเอง มันง่ายดีเด้อเนาะ พวกแกว่าบ่พวกแกว่าข่อยเว้าถึกบ่นี่ อืม ซื้อลอตเตอรี่กับยายชมอ่ะบ่มีผิดหวัง อืม อืม มันขึ้นอยู่ ธนาคารนี่บ่ได้ไปขึ้นอยู่ร้านทอง อืม มันบ่ แต่ว่าเลขหาเจ็ดนี่ คนถือหลายเนาะ ออกเลขงามไปมัก บอกเก้าเจ็ดออกอีหลีนกบอกนะ นกบอกเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดข่อยบอกพวกเจ้าสู้งวดเอารถมันมาออกมันมาออกงวดนี่อืมข่อยบ่ได้จักบาทข่อยบ่ได้ซื้อ อืม บักผู้ใดเมื่อกี้ข่อยสิหูนกออกบอกซุ้มหึงเมื่อวานกับห้องเมื่อมือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดบ่ถือบ่พ่อแม่ว่า บ่เป็นยังบ่ถือบ่ซื้องวดนี่ ผัดงวดบ่ซื้อมันออกอืมผัดงวดซื้อมันบ่ออกห้ากว่ามันนี่ เป็นตะไนอืมก็แล้วก็เงียนกระดูกเนาะเออแล้วก็คนจริงๆเนี่ย เราติดตามคลิปกันทุกผู้คือหูนกมันบอกเลยอืมบ่ พอเลขออกแล้วมันได้ยินเสียงมันห้องเลย มีซีรีมันอยากจะพูดมากลมหู บ่ไม่ได้ยินเสียงห้องเลยเลยมิดซีรีปานปอเอียนน้ำตุ่มเลขออกแล้วเลขว่าออกนะมันห้องอยู่หันล่ะอืมบัดนี้เฮาซื้อบัดนี้ตามมาสี่หางวดบ่ออกจักงวดว่างวดนี้บ่ซื้อออกจอยห้าเด็ดดักเอ้ย ดวงมันสิบ่ได้เงิน บ้านนี้ไอ้คนที่ถือเลขดวงได้เงินแต่ยักแต่เรื่องมากหลาย อืม ธนาคารปัญหาแค่สามสิบบาทอืมจอมสั่นอืม ย่านแต่เฮาโกงนะเฮาบ่โกง อืมนี่นี่ พี่น้องเอ้ย บางบ่องเพิ่นอาจสิอืมหักยี่สิบห้าบาทเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าทางธนาคารทางภูเก็ตน่ะ มันหักบ่คือกันเนาะแม่นบ่ มันแล้วแต่เขาสิกำหนดมากก็บ่ฮู้คือกันน่ะ บ่ฮู้ อืม ฉันผู้บ่โกงดอก บ่เคยโกงไผ มีมีมีอยู่มีกินทุกมื้อนี่มีผัวดีมีลูกดีเนี่ย พอเขาทำดีคิดดีอ่ะบ่เคยโกงคนอืมอืมบ่ได้ก็ลืมกินเนาะ กระเทียม อืมเคยโกงไผ โกงมาเจริญ ห้าบาทสิบบาทยี่สิบสามสิบบ่พอรวยย้อนโกงคนอืม อืม ก็ทำไปว่าแต่ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานอืม มีสลึงพึงประจบให้ครบบาท มีสิบบาทฟาดให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือไม่แต่ไม่แต่เนี่ย อืมแล้ววันนี้เอาไหม มาแล้วผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ อืม ซื้อลอตเตอรี่กับยายส้ม ซื้อเลขซื้อหวย ซื้อบัตรทอง อืม เปิดแผง แปดแผง ซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวก่อนนะกัน สองสองแปดแปดเดี๋ยวก่อน กินข้าวก่อน เปิดแผงอันแปดแผงเปิดแผงไทย เปิดแผงไทยหาแผง แตกหมดทั้งหาแผง เปิดแผงออสเตรเลียสามแผงเป็นแปดแผงทั้งหมดแตกหมดอืม <laughs> เลขออกงามเพิ่นมักได้เลยอืม ห้าเจ็ดเนี่ยเก้าเจ็ดเนี่ยโอ้เลยงามครับ เสียดายวันนี้ไม่ได้ซื้อไงเก้าเจ็ดน่ะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแต่ว่าห้าเจ็ดนี่คือไม่เคยซื้อจักเทียหรอกจริงๆไม่เคยมักเลขห้าเจ็ดแต่ว่ามันงามอยู่มันงามได้เลขห้าเจ็ดแต่ว่าไม่เคยซื้อเลยซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยตามตลอดกับศูนย์ศูนย์ตามตลอดวันนี้ไม่ได้ซื้อจักเลย ออกเลยไหมเก้าเจ็ดไหมอ๋อ ออกบน มันห้องอีกแล้วเอามาต้มเลยเอาต้มเปิดสู้พวกเจ้ากินอืม หยก อืม แซ่บไหม เลี้ยงบักว่ะ มาเลย อ๋ออันนี้ไงอ่ะ เก่ง เพื่อนกับอะไร กินเก่งทำไมไม่อ้วนมันอ้วนได้จังไรคนแขก คนแขกมันกับหุ่นซ้ำนี่แหละมาถามข้อเดียว มาถามข้อเดียวเถอะ แฟนคลับถามยายสูงเท่าไหร่ร้อยสี่สิบเก้าเมื่อก่อนหาสิบไปหน่อยเออ ร้อยสี่สิบเก้านี่ สมัยก่อนตอนเป็นสาวสูงร้อยห้าสิบ วันนี้อายุห้าสิบเอ็ดปี มันลดไปขีดหนึ่ง มันอายุหกสิบไปที่ลดไปอีกสองขีด นี่จ้ะ ถ้าเขาเท่าแล้ว มันสิย่อลง มันสิย่อลงนะ หนังก็สิเหี่ยวจากหนังตึงๆก็สิเหี่ยวบ่ เหี่ยวย่นไปตามธรรมชาติ กระดูกแบบแข็งๆก็สิกลายเป็นกระดูกอ่อนๆเพาะๆบอกไปล่าแบบว่าแต่ไม่ก็เป็นเด็กน้อยสิเขาตกต้นไม้ที่เขามืนล้มอย่างก็บ่ค่อยเป็นหยังปานใด ถ้าเขาเฒ่ามาลองไปตกต้นไม้แล้วลองมืนล้มมาแล้วไปละกระดูกพังไอ้นี่กระดูกหลุดเลย <laughs> สิโปกโดกดักหลุดเลยสิบอกให้เออ